สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนพบกับคุณครูหน่อยในห้องเรียนวิชาสังคมนะคะ และครั้งนี้เราก็พบกันครั้งแรกของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถบอกความหมายของผู้ซื้อหรือผู้บริโภคได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถบอกความหมายของผู้ขายหรือผู้ผลิตได้ ข้อที่ 3 นักเรียนสามารถบอกความหมายของประเภทของสินค้าและบริการได้ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความหมายของผู้ซื้อหรือผู้บริโภคกันก่อนนะคะ ผู้ซื้อหรือผู้บริโภคหมายถึง ผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พ.ศ. 2522 ได้ให้ความหมายไว้ว่า ผู้ซื้อหรือผู้ได้รับบริการจากผู้ประกอบธุรกิจ หรือผู้ซึ่งได้รับการเสนอหรือชักชวนจากผู้ประกอบธุรกิจ เพื่อให้ซื้อสินค้าหรือบริการ และหมายความรวมถึงผู้ใช้สินค้า หรือผู้ที่ได้รับบริการจากผู้ประกอบธุรกิจ โดยชอบ แม้ไม่ได้เสียค่าตอบแทนก็ตาม ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักความหมายของผู้ขายหรือผู้ผลิตกันนะคะ ผู้ขายหรือผู้ผลิตหมายถึง ผู้ที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงทรัพยากร ให้เป็นสินค้าและบริการ ซึ่งอาจเป็นการเพิ่มมูลค่าของทรัพยากร และตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ผู้ผลิตเป็นผู้ที่ทำหน้าที่นำทรัพยากรหรือปัจจัยในการผลิต ซึ่งเป็นทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์มาแปรสภาพ โดยผ่านกระบวนการผลิต และสิ่งที่ได้คือผลผลิต ซึ่งอยู่ในรูปของสินค้าต่างๆ เช่น ถ้าบ้านคุณครูมีหน่อไม้เยอะ คุณครูเอาหน่อไม้ไปทำหน่อไม้ดอง ผ่านกระบวนการขั้นตอนการดอง การหมักดองนะคะ คุณหน่อยก็ผลิตหน่อไม้ดองออกมาเป็นกระป๋องขายหรือเป็นปี๊บขาย อันนี้เรียกว่าเป็นผลผลิตที่เกิดจากทรัพยากรที่คุณหน่อยมีอยู่ นั่นก็คือหน่อไม้หรือต้นกอไผ่นั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ นอกจากผู้ซื้อ ผู้ขาย ผู้ผลิตแล้วนะคะ นักเรียนจำเป็นต้องรู้ความหมายของสินค้าและบริการค่ะ สินค้าและบริการหมายถึงสิ่งต่างๆที่สามารถตอบสนองความต้องการ และมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งนับตั้งแต่ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ และก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ประเภทของสินค้าแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ คือ 1. สินค้าเพื่อการบริโภค หมายถึง สินค้าที่เราสามารถนำมารับประทานหรือดื่มกินได้ เช่นอาหารยารักษาโรคต่างๆ เป็นต้นนะคะ ข้อที่ 2 สินค้าเพื่อการอุปโภคหมายถึง สินค้าหรือสิ่งของสำหรับใช้สอยนะคะ แต่ใช้รับประทานหรือดื่มกินไม่ได้ เช่น เสื้อผ้า บ้าน รถยนต์ เป็นต้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลในการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ปัจจัยตัวแรกคือ 1 ราคาค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตไหมคะ ถ้าสินค้าชนิดไหนที่มีราคาถูก ก็จะเป็นที่ต้องการของผู้ซื้อหรือผู้บริโภคนะคะ หรือมีการลดแลกแจกแถมนะคะ สินค้าชนิดนั้นๆก็จะขายดีนะคะ 2. ฤดูกาล ถ้าซื้อของตรงช่วงกับฤดูกาลนะคะ ของก็จะถูกนะคะ ถ้าเป็นพวกของกินพวกผลไม้อย่างเงี้ย ถ้าซื้อตรงฤดูกาลก็จะถูกแต่ถ้าเป็นของใช้เช่นเสื้อผ้านะคะ ถ้าซื้อตรงกับฤดูกาลเนี่ยก็จะมีราคาแพง เช่นตอนนี้กำลังเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าคนใดนะคะ เอาเสื้อกันหนาวมาขาย และก็มีรูปแบบที่ทันสมัยเป็นที่นิยม อันนี้ก็จะขายในราคาที่แพงนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 รสนิยมหรือค่านิยม เมื่อกี้คุณครูได้พูดไปในข้อที่ 2 แล้ว หมายความว่าถ้าตอนนี้นิยมทำอะไรกัน เช่นตอนนี้น้ำท่วม ราคาเรือก็จะแพง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 การโฆษณา โฆษณานี่ถือว่าเป็นแหล่งจูงใจได้ดีนะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่าตามทีวีมีสื่อโฆษณามากมาย ที่เช่น ยาสระผมยี่ห้อหนึ่งใช้แล้ว ผมเงา ผมงาม โดยอาศัยดารานะคะ เป็นคนโฆษณานะคะ สินค้าชนิดนั้นก็จะขายได้ดี 5 ต้องมีความเชื่อ ใช้ครีมแล้วจะสวยเหมือนอ้ำเนี่ยนักเรียนหรือผู้ปกครองก็เอ๊ะอยากผิวขาวเหมือนอ้ำอยากสวยเหมือนอ้ำพัชราภาก็จะซื้อคือมีความเชื่อในสินค้าที่ดาราเป็นผู้โฆษณานั่นเองคือเกิดความเชื่อนะคะ แล้วข้อที่ 6 คุณภาพของสินค้า ถ้าสินค้าดี เราใช้แล้วเอ๊ะใช้ครีมอันนี้แล้วจากผิวเดิมที่ดำกว่านี้คล้ำกว่านี้พอใช้แล้วขาวขึ้น เราก็พอใจในคุณภาพนะคะ เราก็ซื้อสินค้าชนิดนี้ใช้ต่อนะคะ เป็นต้นต่อไป รายได้ของผู้บริโภคหรือผู้ซื้อรายได้เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ หากคนมีรายได้เยอะหรือผู้บริโภคมีรายได้เยอะ ก็จะมีความต้องการซื้อเป็นจำนวนมากเช่นกันค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ในเรื่องของราคากับรายได้นะคะ เป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการที่สำคัญมากนะคะ จบบทเรียนแล้วนะคะ นักเรียนเป็นไงคะ ไม่ยากเลยนะใช่ไหมคะ ในเรื่องของปัจจัยการซื้อสินค้าและบริการนะคะ หลังจากเรียนจบแล้วคุณครูหน่อยก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ เป็นงานที่นักเรียนสามารถทำได้ง่าย ๆนะคะ ตัวอย่างนะคะที่คุณครูจะให้ทำไปดูคำสั่งกันเลยนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างสินค้าที่ใช้ในการอุปโภคมา 5 ชนิด และสินค้าบริโภคมา 5 ชนิด พร้อมกับวาดภาพระบายสี เขียนชื่อสินค้าทำลงสมุดวิชาสังคม ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพลงในอัลบั้มวิชาสังคมส่งครูเหมือนเทอมที่ 1 นะคะ อย่างแรกเรามาทำความเข้าใจกันเลย อันนี้พื้นที่คุณครูหน่อยไม่พอนะคะ ที่จริงนักเรียนก็ต้องทำอาจจะตีเป็นช่องตารางก็ได้ หรือไม่ตีทำแบบคุณหน่อยก็ได้ แต่ต้องเขียนสินค้าอุปโภค วงเล็บก็ได้ หรือไม่วงเล็บก็ได้นะคะ การลืมว่าเป็นของใช้ สินค้าบริโภควงเล็บไว้ว่าเป็นของกินหรือของที่ใช้รับประทานดื่มกินนะคะ อันนี้คุณหน่อยยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งตัวอย่างนะคะ เนื่องจากพื้นที่คุณหน่อยมีจำกัด แต่คุณครูหน่อยให้นักเรียนทำทั้งหมด 5 ตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 1 เลย สินค้าอุปโภคหรือเครื่องใช้ของคุณหน่อยที่คุณหน่อยยกตัวอย่างมา คุณหน่อยก็วาดรูปเครื่องดูดฝุ่น และก็ระบายสี และก็เขียนข้างล่างว่าเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ต่อไปสินค้าบริโภค คุณหน่อยยกตัวอย่างว่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นักเรียนอาจจะคิดอย่างอื่นเพิ่มเติมจากคุณหน่อยมานะคะ ให้ครบ 5 อย่างนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ งานชิ้นแรกนะคะทำเสร็จแล้วตีเส้นให้เรียบร้อย ถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานคุณครูมานะคะ